ในที่สุดปกที่ผมส่งเคลมไปก็มาแล้วนะครับสำหรับ kagurabachi เล่ม1เนาะเพราะว่าอันนี้จะใช้เวลาในการเคลมค่อนข้างที่จะนานนะครับหลังจากที่ล่าสุดที่เขาอัปเดตมา ก่อนหน้านั้นก็คือเขาบอกว่าใช้เวลาในการเคลม ประมาณนานกว่าปกติเพราะว่ามันมี คนที่ต้องเคลมพวกปกอันนี้ค่อนข้างที่จะเยอะก็เลยได้ช้า ซึ่งเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวก็จะมาดูกันว่า ปก ที่ผมได้กลับมาจะเป็นยังไงนะฮะ <laughs> ถึงแม้ว่าตอนแรกอะผมอะ คืออารมณ์แบบบอกเลยนะว่าเหมือนแบบ เขาเรียกว่าแบบยังไงอะมีความแบบว่าจิกกัดเล็กน้อยนะฮะก็คือแบบว่า บอกเขาไปประมาณว่า เราส่งไปด้วยกล่องเนี่ยแล้วบอกว่า เฮ้ยไหนๆเราก็ ส่งกลับไปด้วยแบบเป็นกล่องอย่างดีเนี่ย ให้เขาส่งเป็นแบบกล่องมันจะได้แบบลดปัญหาเรื่องการ ส่งปกแบบนี้ไปได้แต่สุดท้ายเขาก็ <laughs> ยังเลือกส่งแบบเดิมกลับมานะครับก็คือส่งแบบ เป็น ห่ออย่างเงี้ยห่อพัสดุแบบธรรมดาเนี่ยแล้วก็ มีเป็นไอ้นี่มานะครับแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าไอ้ข้างในเนี่ยมันจะเป็นยังไงเพราะว่า ผมก็ ค่อนข้างจะ ลุ้นอยู่นะเพราะว่า ไม่รู้ว่าถ้าเกิดว่ามันยังเป็นแบบเดิมอยู่เนี่ยผมก็ไม่รู้ว่าจะ พูดยังไงดีนะเพราะว่า เราก็แบบแนะนำเขาไปตั้งหลายรอบแล้วว่า เวลาส่งอ่ะอย่าส่งแบบนี้มาดีกว่าเพราะว่ามัน เสี่ยง แต่เขาก็ยังทำแบบนี้อยู่ก็เลยไม่รู้ว่า จะว่าเขายังไงดีนะฮะไม่รู้ว่าเขาแบบว่า ไม่ได้เอาไปรับ เรื่องไปแก้ไขหรือยังไงไม่ทราบอันนี้ไม่ชัวร์เหมือนกัน และอย่างหนึ่งคือผมยังพอจำได้อยู่เลยว่าถ้าเกิดว่ามันเป็นอันเก่าแล้วส่งกลับมาเฉยๆนี่คือแบบ อันนี้ จะแปลกมาก แต่ผมคิดว่าคงไม่คิดว่าจะเป็นอย่างนั้นเพราะว่าถ้ามีคนที่เคลมเหมือนผมเนี่ยแสดงว่าถ้าตามที่เขาอ้างนะ มันต้องมีการเคลมค่อนข้างที่จะเยอะเพราะว่า ส่งมาแบบนี้ยังไงก็มีปัญหา และปัญหาอีกอย่างนึงคือไอ้ ที่เขาส่งมาเนี่ย มันติดมากับตัวของพัสดุเนี่ยเห็นไหม นี่คือยันแบบขอบของไอ้นี่เลยเนี่ยผมเกือบจะตัดโดนปกตัวเองไปแล้วเนี่ย ทำไมคราวนี้ถึงเป็นแบบนี้ เหมือนแบบว่าไอ้ตัว กาวอ่ะ มันติดมากับไอ้เนี่ยแล้ว ถ้าดึงมาเนี่ยผมว่ายังไงปกก็มีปัญหาแน่นอนไม่เข้าใจเลยทำไมว่า ทำแบบนี้ไม่รู้ ตัดขอบนี่ออกแม่ง ไม่เข้าใจว่า ทำไมถึงห่อมาแบบนี้ นี่คือแบบห่อแบบแกะยากกว่าเดิมอีก นี่คือเปลี่ยน กรรไกรมาเพื่อ วิดีโอนี้เลยเนี่ยไอ้เวลาเขาห่อมาเนี่ยคือรู้เลยว่ามันจะต้องมีปัญหาเรื่องกันว่า ไอ้กระดาษเนี่ยมันเหนียวหรือมันมีแบบพวกกาวอะไรเงี้ยทำให้แบบ มันน่าจะแกะยากถ้าเกิดว่าใช้กรรไกรที่มันไม่ค่อยคมคือว่าดูท่าแล้วน่าจะมีปัญหาอยู่ดีแต่คราวนี้มันอาจจะไม่ได้ชัดเหมือนคราวที่แล้ว โอเคดูตรงขอบตรงนี้นะฮะ ไม่รู้ว่า ใน ไฟในกล้องเห็นเปล่าก็คือว่าผมมาเห็นไอ้ตัว ที่เป็นรอยตรงนี้ ลงมานะแต่ว่าไม่รู้ว่าในกล้องมัน ส่องเนี่ยเห็นว่าแบบเงาเงาตรงเนี้ย นิดนึง เห็นเป็นเส้นๆเห็นไหม ผมเลยไม่รู้มันอาจจะเป็นอ๋อแต่มันขอบมันอยู่ข้างนอกครับอันนี้มันอาจจะเป็นรอยกรรไกรที่ผมไถไป นะฮะถ้างั้นก็ไม่เป็นไร แล้วก็อันนี้อ๋ออันนี้คือคราบกาวของ ไอ้นั่น ไอ้ตัวกันกระแทกที่ ติดมาเป็นคราบกาว คือรู้ได้เลยว่ากาวค่อนข้างเหนียว จากที่เขาแบบว่าห่อมานะ คราวนี้มาดูข้างหลังกันก่อน ข้างหลังเนี่ย ผมไม่ค่อยเห็นตัวของเรื่อง ยับอะไรมากมายนะเห็นตรงนี้เห็นปะ แต่ตรงนี้คือน้อยมากเลยนะ ผมไม่รู้ว่ามันเห็นเปล่าจากตรงกล้องเนี่ยเห็นไหม คือรอยค่อนข้างที่จะน้อยครับไม่ได้เห็นชัดอะไรมากแต่แค่ว่าแบบเห็นจากตาไงคือเห็นได้ว่ามันเป็นแบบว่าเหมือนเป็น กดทับ ก็เลยไม่รู้ว่ามันอาจจะเป็นตอนที่ผมดึงออกเมื่อกี้หรือเปล่า แต่ถือว่าโดยรวมเนี่ย ไม่ค่อย มีปัญหาอะไรมากนะสำหรับอันนี้ นะก็ถือว่าผมว่าผ่านแหละในความที่แบบดีกว่าอันเดิมอ่ะอันเดิมนี่คือแบบแย่เลยก็คือว่าแบบเหมือนเป็นรอยโดนแบบกด แบบเหมือนโดนอะไรมาทับ อีกชั้นหนึ่งอ่ะทำให้แบบว่าตัวปกมันเป็นรอยแต่อันนี้เนี่ยถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้าง โอเคแหละนะครับไอ้ตรงนี้ผมคิดว่าไม่ใช่รอยที่เป็น อยู่ทางด้านในของปกนะ ตรงไฟอาจจะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่แต่มันจะเป็นเส้นๆผมคิดว่าน่าจะเป็นไอ้รอย ถ้าไม่เป็นรอยที่เขาเป็นปกข้างนอกที่เขาเคลือบเนี่ยที่มันเป็นรอยของเขาเองเนี่ยก็เป็นรอยกรรไกรที่ผมตัดเมื่อกี้ ก็เลยคิดว่าข้างในก็ไม่น่าจะเป็นไรนะครับ แล้วก็ตัวปกเนี่ย ดูจากลักษณะก็ พิมพ์มาก็คมชัดดีนะไม่ได้มีปัญหาอะไรมากสำหรับ ตัวลักษณะของพวกเรื่องการใช้ฟอนต์อะไรต่างๆไม่ได้ซ้อนทับอะไรกันมากเนี่ยมันจะเห็นเป็นพวกรอยของพวก ตัว เป็นไอเขาเรียกอะไรนะเป็น clear card ข้างนอกอะที่เขาแบบใส่มา มันจะเหมือนจะเป็นรอยตรงนั้นมากกว่านะฮะ ส่วนข้างในเนี่ยคือถ้าไม่นับไอ้ตรงข้างล่างนั้นที่เห็นชัด ที่มีอยู่แค่ตรงนี้แค่นิดเดียว ตรงอื่นคือแทบไม่มีอะไรเลย ก็ถือว่าโอเคกว่า อันตัวอันแรกที่เคลมไปก็ใช้เวลาเคลมมาก็ผมคิดว่าน่าจะประมาณเดือน2เดือนมั้งเนี่ย ก็ค่อนข้างที่จะนานอยู่สักพักแต่ก็เขาก็ยังส่งมานะครับใช้ DHL ส่งเหมือนเดิมเนาะก็ ถือว่า ผมให้ผ่านแล้วกัน เพราะว่าถ้าจะเคลมแค่ไอ้ตรงจุด2จุดแค่นั้นนี่คือก็แย่แล้ว นะฮะไม่ได้เอาไปขายไม่ได้เอาไปแบบว่าเน้นจะทำกำไรเป็นหลักเนี่ย เอาไปสะสมเฉยๆก็ถือว่าโอเคแหละ แล้วก็ส่วนสำหรับปกที่3ผมไม่ได้นะ <laughs> แล้วก็แบบไม่ขวนขวายละคงไม่ได้แบบว่าอยากจะ ได้เก็บครบอะไรขนาดนั้นก็ถือว่าเป็นดวงของเราไปก็สำหรับโดยรวมนะถือว่าไม่ได้มีอะไรที่เป็น เรื่องตำหนิอะไรมากมายสำหรับตัวของปกที่เป็นเวอร์ชันแก้ไขที่เขาส่งมา แล้วก็ทุกอย่างก็ดูโอเคดีเรื่องการส่งอะไรก็ ไม่ได้แย่เท่าเดิมนะฮะไอ้พวกเรื่องของการกดทับอะไรนี่คือมีแค่2จุด เล็กๆแค่นั้นเองนอกนั้นคือปกติเอามากๆแล้วก็พวก clear card ข้างนอกเนี่ยมันจะเป็นรอยเยอะก็จริงแต่ว่ามันไม่ได้มีผลกระทบอะไรกับตัวของ ปกด้านในซึ่งตรงนี้ผมก็มองว่ามันก็โอเคแหละแล้วก็เรื่องการพิมพ์อะไรก็คมชัดดีไม่มีปัญหาไม่มีเรื่องการซ้อนของตัวอักษรซึ่งอันนี้ผมก็ถือว่าโอเคนะครับ ค่อนข้างพอใจแล้วก็คิดว่าดีแล้วล่ะที่เขา รับตรงส่วนนี้ที่เป็นตัวของรางวัลไปแก้ไข เพราะว่ามันก็เป็นเรื่องของการบริการลูกค้าด้วยแล้วก็เรื่องของการแบบเอาใจใส่พวกเรื่องพวกนี้มันควรจะ ทำให้ดีกว่านี้แต่และที่สำคัญก็คือผมคิดว่าเขาควรจะไม่ได้ ใช้ไอ้ห่อแบบเดิมแบบนี้มาส่งได้แล้ว เพราะว่า คือส่งแบบนี้ความเสี่ยงมันเยอะมากอะ แล้วแบบบางทีเราก็ไม่รู้ว่า ก่อนที่จะมาถึงมือ พนักงานที่จะมาส่งในบ้านเราเนี่ย เขาต้องผ่านอะไรมาบ้างก่อนหน้ามือเขาเนี่ยอาจจะผ่านมือคนอื่นมาที่มันอาจจะมีการผิดพลาดหรือว่ามีเรื่องของความเสียหายที่มันเกิดขึ้นระหว่างขนส่งได้ ซึ่งอันนี้เนี่ยผมมองว่าเขาควรจะหยุดส่งแบบนี้ได้ละ แล้วแบบของราคาแบบค่าส่งตั้ง50 บาทแต่ว่าแบบส่งมาให้เป็น ห่อแบบนี้คือมันก็ไม่ใช่อะเนาะมันควรจะแบบว่า ห่อให้มันเป็นรูปเป็นร่างอย่างของ อีกค่ายหนึ่งนะที่ผมขออ้างถึงก็คือของ Nation ที่เขาจะมีเป็น กล่องส่งมาแบบที่มีการค้ำโฟมอะไรมาข้างในที่มันโอเคมากๆเลยเวลาเขาส่งปก เวอร์ชันแก้ไขรู้สึกว่าจะเป็นเรื่อง Monster มั้งในตอนนั้นซึ่งเป็นพิมพ์ใหม่ ที่ผมได้มาก็ถือว่าทำได้ค่อนข้างดีแล้วก็เอาจริงๆคือไม่เสียค่าใช้จ่ายสักบาทเลยด้วยนะฮะซึ่งอาจจะเทียบกันนี้ไม่ได้เพราะว่านี้เนี่ยเป็น รางวัลที่ได้มาซึ่งมันก็จะคิดแยกกันนะฮะก็เลยคิดว่า คือถ้าอยากให้บริการแบบดีขนาดขั้นนั้นนะก็ถือว่าจะได้ใจลูกค้าไปค่อนข้างเยอะนะผมว่าแต่ก็ถือว่าแก้ไขกันไปครับก็ถ้าอะไรดีเขาก็ชมเขาอะไรไม่ดีเราก็ติติงไปไม่รู้ว่าเขาจะเอาไปแก้ไขหรือเปล่าก็เดี๋ยวรอดูกันอีกทีนึงแล้วกันก็ประมาณนี้ครับสำหรับคากุระบาจิ ปก 1 ที่เป็นรางวัลนะฮะ ก็ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ